หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาทำให้พื้นที่การจัดเก็บสินค้าบนที่สูง เป็นระบบระเบียบ เทียบเท่ากับการจัดเก็บโดยรถยก แต่พื้นที่ของคุณนั้นแสนคับแคบ จำกัดเหลือเกิน คุณจำเป็นต้องใช้สอยพื้นที่อย่างคุ้มค่า โดยคุณไม่ต้องคำนึงว่าพาเลทของคุณจะเป็นแบบไหน จะแบบปิดหรือแบบเปิด คุณจะยกเก็บสินค้าสูงเท่าไหร่ การใช้งานยากหรือง่าย ราคาคุ้มค่ากับการจัดซื้อหามาใช้หรือไม่ โดยผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับปัญหาดังกล่าว ซึ่งมีคุณสมบัติการเก็บสินค้าบนที่สูง เทียบเท่ากับการใช้งานรถยก เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ Electric Stacker Fork Over Stacker แบรนด์เฮลิรุ่น CDD 15J ระบบยกด้วยคุณภาพปั๊มกำลังสูง ระบบขับเคลื่อนแบบด้านข้าง สวิตช์กันน้ำจากประเทศเยอรมัน ระบบชาร์จเป็นแบบเครื่องชาร์จในตัว การบำรุงรักษาแบตเตอรี่ง่าย ข้อมูลผลิตภัณฑ์ HELI CDD 15J Electric Stacker ประเภท Fork Over งาที่ยกได้สูง ประเภทของเสา มีแบบ Single Mast และ Standard Two Stage เสา 2 ท่อน ความสามารถในการรับน้ำหนักสินค้าสูงสุด 1,500 กิโลกรัม Load Center 600 มิลลิเมตร การใช้งานแบบเดินตามลากจูง ชนิดของล้อ ล้อโพลียูรีเทน ประกอบไปด้วยล้อขับเคลื่อนหลัก 1 ล้อ ล้อประคอง 1 ล้อ และล้อรับน้ำหนัก 4 ล้อ ความสูงที่ยกได้ 3,500 มิลลิเมตร ความสามารถในการรับน้ำหนักบนที่สูง ความสูงที่วาง 3,500 มิลลิเมตร สินค้าน้ำหนักต้องไม่เกิน 650 กิโลกรัม ความสูงที่วาง 3,000 มิลลิเมตร สินค้าน้ำหนักต้องไม่เกิน 900 กิโลกรัม ความสูงที่วาง 2,500 มิลลิเมตร สินค้าน้ำหนักต้องไม่เกิน 1,100 กิโลกรัม ความสูงที่วาง 2,000 มิลลิเมตร สินค้าน้ำหนักต้องไม่เกิน 1,300 กิโลกรัม ขนาดของงา ความยาว 1,150 มิลลิเมตร ความกว้างของงา 160 มิลลิเมตร ความหนาของงา 60 มิลลิเมตร ความยาวของผลิตภัณฑ์ 1,740 มิลลิเมตร ความกว้างของผลิตภัณฑ์ 796 มิลลิเมตร ความกว้างของงาสามารถปรับงาได้กว้างสุดถึง 720 มิลลิเมตร ความกว้างของชุดรับสินค้า 1,540 มิลลิเมตร ความสูงของผลิตภัณฑ์ 2,210 มิลลิเมตร องศาในการเลี้ยวใช้พื้นที่ 1,342 มิลลิเมตร ความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่บรรทุกสินค้า 4.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในการเคลื่อนที่แบบบรรทุกสินค้า 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วของระบบยกไฮดรอลิกแบบไม่บรรทุกสินค้า 136 มิลลิเมตรต่อวินาที และแบบบรรทุกสินค้า 92 มิลลิเมตรต่อวินาที มอเตอร์ขับเคลื่อนแบบ AC 0.75 กิโลวัตต์ มอเตอร์ไฮดรอลิกแบบ DC 2.2 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่จำนวน 2 ลูก ขนาดลูกละ 12 โวลต์ 100 แอมแปร์อาว ระบบเบรกอิเล็กโทรแมกเนติก แม่เหล็กไฟฟ้า ตัวควบคุม Curtis Controller น้ำหนักแบตเตอรี่จำนวน 2 ลูก 54 กิโลกรัม น้ำหนักรวมผลิตภัณฑ์ 507 กิโลกรัม Electric Stacker Fork Over Stacker แบรนด์เฮริโมเดล CDD 15J ผลิตโดยบริษัทเฮลิแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด โดยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายและบริการในประเทศไทย เรามีศูนย์บริการลูกค้ากระจายอยู่ทั่วประเทศ 12 สาขา สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ บริษัทไทยเหรียญฟอร์คลิฟต์จำกัด โทร 02-747-3999